สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะเรา มารอสมาชิกใหม่นะคะ
อันนี้เราขึ้นเอาขึ้นรถได้ไหม
เอาขึ้นรถตัวนี้ต่อไปเนาะ
ใช่เพราะรถผมมันเข้าไม่ได้รถผมหน่อยเดี๋ยวแค่นี้ก็ลื่นแล้ว
ยิงยาวมาเลยเหรอคะ
ไม่ได้นอนเลย
<laughs>
เอาให้มันส่งก็มาส่ง
มาจากไหนคะ อันนี้ทำช่องนะคะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
โอ้ไม่ให้
<laughs>
ที่เข้า
คะ พอลลี่ ชาแนลค่ะ พอลลี่ ชาแนล เดี๋ยวถ่ายเสร็จจะได้ส่งให้เจดู <laughs> มาถึงแล้ว
ไม่ขายอยู่ก็
ค่ะ
อ๋อบ้านคนก็อยู่ตรงนู้นเหรอ
เดี๋ยวเราต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้รถ คือรถพี่เขาเข้าไม่ได้นะคะ มันถนนมันเละมากนะคะ ถนนทางเข้าบ้านนะคะ ต้องเอา ทยอยย้ายมา นี่นะคะ มาคันนี้แล้วค่อยเอาเข้าไปข้างในนะคะ นี่นะคะ น้องๆเด็กๆของเรา
ไม่รู้แล้ว
สลบหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะย้ายไปใส่รถเพราะว่ารถที่เขาเข้าไม่ได้นะคะ รถแต่งมาเนาะ ลื่นนะ
เออ
ตอนนี้ก็กำลังลำเลียงน้องๆนะคะ ลงไป ที่บ้านพักนะคะ โอ้ย ตอนแรกอะว่าถ้ามาส่งตามเวลา ก็จะเอาเพิ่มอยู่ เพราะว่าเราเตรียมข้ออีกทีหนึ่งอยู่ อีกช่องนู้นอะ ว่าจะเอามาอีก20อะแต่ว่า <laughs> มาเร็ว
อีกรอบนึง
มันจะกำลังทำความสะอาดเนี่ย
ตอนแรกผมจะมาตอน มาถึงเนี่ยกะว่าถึงประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนี่ย
นี่นะคะ
ผมกลัวแบบนั้นพี่ฝนตกจัดอะ เลยตัดสินใจมาเช้าเลย
ก็ มาจาก ไกลเนาะก็เพลียนะคะไปเอาหัวอาหารไหม
ครับเจ้าวัวในหลังยอด
คันขาวนะพี่เบรกมากไว้
ให้หาอาหารให้น้ำได้เลยค่ะ นะคะ
30,000 20ตัว34,000นะคันไป3,000นะ
เหลือ33,000
ตบไว้ นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ อ๋อคนละ2 4 2 4 6 8 2 4 6 8 9อันนี้ นี่อะไร2 4 6 8 9 11นะคะ เดี๋ยวเราจะขยายไปฝั่งนู้นนะคะ ที่จริงต้องเอามามันลอดหากันเหรอ มันต้องเอาคอกละ10อันนั้น9ตัว
แม่ตอนลูกเก้าอยู่
อันนี้มัน11อ่ะ
มันรอดไปดู ไม่นับ
เออลอดหากันนั่นน่ะ
ตอนนั้นเลยนับ
ตอนนั้นทำไมเหนื่อยมาก
นอน
<laughs> เอาท่อเอาเนี่ย กำลังแช่น้ำนะคะเพราะว่า เราจะเปิดน้ำมีอ่างข้างหลังเนาะ ให้แช่ โอ้เหนื่อยค่ะเหนื่อยลงไปแช่น้ำเล่นก่อนนะคะ แข็งแรงมากค่ะหมูคือรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ตัวละ2 ใบพันนะคะตัวนี้นะคะ2 ใบพันก็20ตัวก็40อะค่ะ เนี่ยนั้นแล้ว เขี่ยออกให้หมดเลยเดี๋ยวเราจะทำงานที่นี่นะคะวันนี้นะคะพี่ทัศน์น้องซุนนะคะก็จะทำงานที่นี่ก่อนเนาะเดี๋ยว ยังไม่ได้ไปกกอกนะคะวันนี้นะคะ
ได้ไม่ได้ทำไม่ได้หา
เดี๋ยวให้น้องเขาหายเหนื่อยนะคะทานให้อิ่มก่อนแล้วก็หายเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำให้อีกทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้ตอนนี้ก็คือ <laughs> ตอนนี้มาแบบว่าสภาพแบบว่า มอมแมมมากนะคะ เดี๋ยวพอกินอิ่มแล้วเดี๋ยวพอลลี่ก็จะอาบน้ำให้นะคะ นี่นะคะ หิวมากหิวมากนะคะเดินทางมานะคะไกลมากนะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณ แม่ค้าขายหมูด้วยนะคะ ในเพจของ Facebook นะคะใครสนใจลูกหมูนะคะก็ติดต่อแม่ค้าขายหมูได้นะคะ พิมพ์เข้าไปใน Facebook นะคะแล้วก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ เจ๊เขา สุดยอดค่ะมาส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวจะใช้บริการเจ๊อีกรอบนะคะถ้าทำข้อเสร็จนะคะ อันนี้คือเราก็เดี๋ยวเราจะกั้นห้องอีกนะคะ คือมาก็ เราให้อาหารเบอร์หนึ่งก่อนนะคะที่จริงเจ๊บอกว่า ให้อาหารน้องเขากินอาหารเบอร์สองได้แล้วแต่ว่าก็คือให้อาหารเบอร์หนึ่งไปก่อน สักอาทิตย์นะคะ เพราะว่าถ้าเราจะให้เบอร์สองไปเลยเดี๋ยวน้องเขาจะรั้งเนาะเดี๋ยวจะ สร้างกล้ามเนื้อไม่ทันนะคะ เราก็ต้องให้เบอร์หนึ่งกินไปก่อน สักอาทิตย์นะคะ สวยมากนะคะ สวยมากนะคะโอ้นี่คือความสุขของพอลลี่นะคะ คือได้อยู่แบบนี้ค่ะอยู่แบบบ้านๆเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไปอย่างเงี้ยนะคะเรามีความสุขแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ